ยามเช้านะคะ ยามเช้าค่ะ นี่ตรงที่เรามากางเต็นท์นอนนะคะ ล้อมรอบไปด้วยหุบเขานะคะ เมื่อคืนเรานอนตรงนี้กัน เราอยู่ในหุบเขา แล้วก็มีทะเลนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นทะเล สวยมาก เต็นท์ เยอะเลยนะคะ มีคนอาเซียมีหลายชาติอะมาเที่ยวกัน ตรงนี้สวยมากค่ะ นะคะ อันนี้เต็นท์เรา เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์เรา เต็นท์อันนี้เต็นท์หนองนะ ผ่านไป ถ่ายไปแล้ว เต็นท์เรานี่เต็นท์เรา เรานอนตรงนี้ โอเคเนาะ